Tier 2ว่ะ อันนี้ปะไอ้ skill ของอาคมมันจะแรงขึ้นครับ ไอ้เชี่ยทำไมได้แต่ emblem วะไอ้สัตว์ มึงเอ๋อปะเนี่ย ตาเนี้ยที่ผมไม่อยากเล่นเลยอะมันมีซามิล่าไอ้นี่อยู่ซามิล่า assassin ไม่มีอะไรดีเลยอะ
NaKaMa.
ที่ฉันกำลังโดนบังคับเล่น assassin หรือนี่ไม่อยากจะเล่นเลยครับคุณจมกับเชี่ยแม่งได้ emblem อะผมโคตรเกลียดแบบนี้เลยว่ะเฮ้ยมีคนเล่นในนี่ว่ะเคลียร์ไมล์ครับด้านหลังเคลียร์แล้วได้ EXP ฟรี บอทอุ้ยเก็บบอทไม่ทัน เก็บบอททันน่าจะรอดอยู่ สี่ยังอ่ะยังมะจาโค3คาตา4แล้วเราแปลงใครเป็น assassin จริงๆถ้าแปลงโหดๆซามิล่าแต่ซามิล่าก็ต้องไปเล่นกับแต่ซามิล่าก็ไม่ต้องเล่นไปไม่ต้องเล่นกับไอ้นี่นี่หว่า หมัดครับ assassin คู่กับ Infinity A เสมอยูมิ assassin ครับมันมีคนทำคลิปยูมิ assassin ปะมันจะยังไงมันจะกระโดดไปแล้วก็เกาะเพื่อนปะเพราะตอนเริ่มการต่อสู้มันเกาะเพื่อนแต่จะเล่นไปเพื่อแล้วไงก็ต้องหมัดครับ ขาดคาตาทารอนท้าดวลใครเหมาะกับเป็นแอสอีกตัวครับนอกจากซามิล่า ยูนี้ก็แรงนะอยู่ใน assassin นะครับกระโดดไปแล้วมีไอครับแรงอยู่จริงเกฟผมไม่ได้เล่นถูกไหมผมฝากของเกฟไปแล้วกันอ่ะ เกฟไอกับละอี้คือดูเลือดสิครับดูเลือดที่ไหลเฮ้ยคนนี้เขาเวล6แล้วอะเขาเคลียร์ไมล์มามันได้ EXP ทีละ3เลยนะทีละ3ถ้าเกิดเราไม่มี unit ข้างหลังเขาเน้นแบบเลเวลสูงๆแล้วค่อยไป roll มั้งทารอน assassin 4แล้วครับน่าจะต้อง roll 6กว่าทั้งนั้นอะ
내가 선두에 서겠다. 흘릴 시간도 없
มา Grave Assassinato Do you know my Grave Assassinato เดี๋ยวนี้ทารอนใส่อะไรนะมันจะเป็นทารอนแบกใช่ป่ะ assassin นะทารอนใส่ Lapis IE ไอ้นี่ผมเก็บไว้ทำอะไรวะน่ะหมวกแดงหมวกแดงใส่ไอ้นี่ได้ไออนิสปาร์คยิงไม่ได้เก็บยิงไม่ได้เก็บ เฮ้ยถ้าผมโดนล็อกขางี้เก็บจะกระโดดปะก็ไม่กระโดดปะไอ้ควายโดนล็อกขาแพ้อะแพ้ขายวาย solo roll ตอนเวลไหนตอนนี้น่าจะต้อง solo roll เวล6เพราะว่าหาพวกคาตาลีน่าด้วย Underdog Celestial ไอ้นี่น่าสนใจเอามาเล่นเกฟเป็นสรุปเป็นเกฟเหรอ อันนี้มัน4ใช่ป่ะคาตาเอ็กโคเป็น6 assassin ล้วน6ใช่ไหม assassin เอ้ยแต่มันมี academy อยู่แล้วจากคาตาลีน่าไม่มีอะไรดีเลยอะ Underdog ก็ได้แค่รีเลือดโง่ๆเชี่ยวดีสุดนี่คาตา ขาดเอ็กโคครับเวล ลงนี้ได้บอดี้กะโลทีนึงขาดเอ็กโคครับ augment กระจอกเกินว่ะมันทำให้ผมเล่นยากว่ะ <laughs> augment มัน so fucking กระจอกว่ะเล่นยากจังเลยครับนี่เนี่ย Ionic Spark ครับเอามาให้คาตาลีน่าใช่มันต้องเล่น assassin 6อะเลือดผมไม่พอจ่ายขึ้นเลเวล8ขึ้นไฮเฮลต้อง solo roll เดียวเอ็กโค assassin 6ครับไม่มีเฮียอะไรเลย การเล่นเนี่ยขายได้ โคเอ็กโค Assassin 6 Academy Assassin 6ล้วนไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย มีแต่ความแรงที่ฉันจะให้เธอ เฮ้ยไอ้นี่มันจะกำลังจะเกฟ3ดาวเพนกวินคนนี้มันกำลังจะการเลน3เอ้ยมันกำลังจะเกฟ3การเลน3เอ้ยมันเอาเทสเซกเตอร์มาการเลนโปรเทคเตอร์ ไหนซามิล่าวะเอ้ยนี่ไงแล้วก็ซามิล่าอีกตัวใช่ไหม
중요한 건
ไม่เจอเลยอะไม่เจออะไรเลยสวัสดีแคทบอยด้วยครับสวัสดี
อะไรวะเนี่ย
ก็มันติ่มคนดู
ผมไม่อยากจะเผาพี่บอกว่าทุกวันที่พี่เข้ามาหาผมพี่บอกว่าแค่งู เย้
พี่บุย
กูก็ปวดหัวใช่ไหม
พี่ตายแล้ว
อ่อนไง
ที่มันให้เอ็มเบมแอสซินที่มาแรงขยะ
เออเซตนี้มีใครเป็น assassin แล้วเก่ง
ซามิล่า
ไซออนไง
เหล็ก
กระโดดไปทุบ
ตายนี้ระเบิดไหมผมว่าไม่รอดว่ะมีหมัดให้ไหมโอ้ดาบ
ทวิตแบกแล้วไปโกทวิตไง
ทวิตไหนวะใส่เกฟทำไมเกฟเป็น
ขายเกฟทิ้งได้ละ
assassin อยู่
เอาของเอาไออีโง่ๆนะให้เกมอ่ะนะ
เหี้ยเอ้ย
เอาไออีให้คาตาแล้วก็เอากันเบสให้คาตาจะดีกว่าสักกว่าเลย
โอเลน่า assassin แคทบูยกระโดดไปเลยไอโอเลน่าอะไรวะลิโอน่า
เนี่ยของที่เหลือให้ทวิตพี่
ไม่อยู่นี่เขาให้ทารอนกัน ควินมันขยะ
ให้อะไรอ่ะ
ลาพิษไง
ลาพิษเลยอ่ะลาพิษเติมเราต้องใส่แล้วไง
เพราะเขาโลหาทารอน3ดาวอยู่ดี
ไม่อยากเลือดลดแล้วเว้ย พี่ต้องไม่เลือดพี่ต้องเลือดไม่ลดแล้ว
อุ้ยคาดา 2
설 마 두려운 건가?
그보다 중요한 건 나. 살아남아 야
มาแล้วทารอนไปบัมถอน ลิวหน้าพี่โดดไปถอนนะเทปะแล้วมันถอนแต่ว่าลิวหน้าเป็นไอ้นั่นอะ
มันทอนมันไม่ได้ทอนเริ่มเกมนี่มันทอนหลังจากนั้นวีหนึ่งโดดพอทำอะไรปุ๊บแม่งเริ่มถึงจะทอน
เราเหลืออย่างเดียวครับเหลือคาตาลิน่า3ดาว
เชื่อมาทานรอน3ดาวก่อน
so fucking hard คุยทำเค้นว่ะ
ทำเคน assassin
บอกปลาดุก assassin ครับเพื่ออะไรวะกระโดดไปทำอะไรผมขายดีกว่าเล่นอันนี้แหละ IE หยิบดาบนี่5 บาทด้วย เชี่ย1%จริงว่ะใครแบกครับคาตารอบนี้พยายามหาคาตาอยู่มันห่างไกลอย่างว่าคาตาลิน่าเนี่ยมีแค่2ดาวตัวเดียว เชี่ยการเล่น3ดาว โอ้โห IE บัตเตอร์ไททันรีโซฟไอสัตว์สับหัวขาดไปเลย ผมว่าไม่รอดว่ะตานี้โซบอดี้การ์ด <laughs> คุ้มสุดอะโซบอดี้การ์ดตอนเนี้ยเพราะตอนนี้บอดี้การ์ด2ก็ยัดไป4 2ตัวนี้ก็จะโล่เยอะเอาไป ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
어디 두들겨 볼까?
깽깽이 발로 갈까요?
โอ้โหดู4 บาทออกมาดิ
공격은 언제 해요? 싸 울 준비 됐나?
คาตาบอกซ่อนอยู่นี่จ้าอะไรกันไม่รู้อันแรก item on ใช่ไหมหยิบมามันก็จะให้เราสุ่ม item on มีกี่ชิ้นกันบ่อย
เยอะอะ10กว่าชิ้นได้มั้ง
มันจะให้เราสุ่ม1ใน3ให้เราเลือกดิให้เราเลือก1ใน3
สุ่มจาก10กว่าชิ้นเหลือ3แล้วก็ให้เลือก 1ใน3
แล้ว ก็เลือก ยังดีนะให้เลือกโอ้อาคานิต8 High End Shop Chemtech Stand United Level Up อันเอามาหยิบอันสุดท้ายนะทันเหรอ High Roller 3เดี๋ยวนะ มึง3ดาวเยอะแล้วไม่ใช่เหรอมึงเอา High Roller มาทำไมไก่ตีเนี้ย The fuck น้ำตาโอ้สุดท้ายเป็นโชจินโชจินใครดีกว่า
설마 두려 운 건가?
นะ
คาตาเลน่าอีก3ตัว
그죠.
จะต้องมาแล้วครับ โชจินใครอ่ะใครว่าใครโชจินเลียวน่าแล้วกัน
ไม่มีใครแล้วป่ะนึกว่าจะให้เอ็กโคมาบัฟตีเร็วเรื่อย
<laughs> ไม่เอาเลียวน่าบัฟเกาะบัฟเกาะเพื่อนดีกว่าอีก เห็นบึ้งอย่างนะได้ทุกคนตัวโดดแบงหลัง อุ้ยรักหายไปเลยนี่ <laughs> ทารอนอีก2ครับคาตาลีน่าอีก3 so fucking hard โจจินเอโคก็ไม่แย่แต่ผมมองไปถึงเลียวน่ามันได้เกาะกับตันเวทก็เลยอัพได้ทุกตัว แล้วมันมีสตาร์ทมานาด้วยอย่างน้อยก็เร็วกว่าเอโคแน่นอน เรายังอยู่ ต้องคาตา3ดาวถึงจะสามารถ top four แบบยังไม่มีใครเบอร์เวทวะถ้ายังไม่มีใครเบอร์เวทเราก็ยังรอดอยู่ถ้าเบอร์เวทโผล่มาเมื่อไหร่ก็ <laughs> Goodbye see you next game ไอ้นี่มันเอา High Roller มาทำไมแม่งใส่ไซออน3ดาวแน่เลย3อันเนี่ยชัวร์ป้าบเพราะตัวอื่นมัน3ดาวหมดแล้วมันเหลือแค่ไซออนนี่ไงเห็นปะเนี่ยการเลน3คาตาดิน3เกฟ3ถ้าใส่ไซออนแล้วเจอแบบอิ่มๆ3อันอ่ะก็3ดาวได้เลยอะ เรียกคาตาผมหายไปแล้ว
ๆเริ่มที่มันจริงๆมันเริ่มใส่เลยก็ได้
ก็ใช่ไง เฮ้ยชนะว่ายสัตว์มึงโดนทารอนกูจิ้มเลือดไหลไปดิ ทารอนจิ้มเลือดไหลไปดิ <laughs> ตาตายเดี๋ยวมึงโดนทารอนกูจิ้มเลือดไหลตายไปดิเฮ้ยหัวติดไฟว่ะ ไออีอ่ะไม่มีเอ้ยนั่นไงไออีลีโอแต่ลีโอรวมร่างอะเด็ก
คุ้มเหรอ เป็น 2 ดาว ก็ต้องในนี่แทนไอ้ของจริงอ่ะที่เป็นที่อยู่ในจริงอ่ะใจแอน
ต่อเนื่องครับทารอนหรือคาตาก็ได้ นิดนึงผมยังชนะอยู่ครับ นี่แน่นี่แน่ <laughs> เรายังรอดใกล้แล้ว
เฮ้ย คนนี้เขาอัพเวลเอาอัพเวล10มาสุดท้ายนี่ไหวเหรอไหวจริงเหรอ
นั่นน่ะดิก็ใช่พี่พูดอยู่ว่าเชี่ยเอามาสุดท้ายเนี่ยนะ
อยู่ล่างๆนี่แม่ง
อุ้ยทารอน
ยากแบบ
one fucking ทารอน
ขาย Twitch ทิ้งไหมพี่
เชื่อไม่มีอยู่จริง กูหายไปเลยนี่ แกะ
อุ้ยเยเคทำไมของโอ้โหของวิกเตอร์อย่างนั้นนี่ถ้าได้
โอ้ย
skill ก็จบอ่ะ
โอ้ยเชี่ยกับตายอันนี้ถ้าโดดถูกฝั่งชนะนั่นแหละเราไปโดดกองซ้ายเขาอยู่ขวา
รักต้องตายก่อนแค่นั้นแหละ
เฮ้ยอีกเรามันต้องคัดอีกคนเดียวครับ
เอ๊ะ buff ผมเชื่อ item มังกรพี่เฮี้ยมาก
<laughs> สุดยอดปะเค็มเทคเค็มไหมล่ะมึง
ก็ได้เปลี่ยนไงที่นี่มันไม่ได้ใช้ไงไม่ได้ใช้แน่ๆอะไรเงี้ยต้องหมดหรอปะเพราะว่าเราต้องมาเผื่อชนะพี่เราต้องหมดตัวเรา
ได้อะไรมาเนี่ยได้เลือดเอาไปเร็วนะอารอน3ชาโคขาด1วิกเตอร์ได้ยิงว่านี่หายไปเลยวิกเตอร์ไม่ได้ยิงอันนี้เราเจอร่างปลอม เฮ้ยอุ้ย อุ้ยมันระเบิดอะ อังไม่ระเบิดเหรอหรืออะไรวะ
ใช่ระเบิดขั้นสาม
ไอ้สัส โอ้แพ้ดิอย่างเงี้ยแต่รอดอยู่ปะ เฮ้ย top four รอดปะเนี่ยทำมันเหลือเยอะเกินนะ เฮ้ย อะไรอะ ไอ้เหี้ย
-5เขา-0
ไอ้สัสเกือบได้แต้มอยู่เกือบได้แต้มริวหน้าเป็นทุกอย่างนี่ผมโดนระเบิดเม้นในนั่นน่ะเรียกว่าอะไรวะ
โอเวอร์โหลดเชมเทค
เวลาเคมเทคตายแล้วมันจะระเบิดตามแม็กเลือดไอ้สัตว์ทารอนแจ๊ข้างหลังก็ตายเองตู้มหายไปเลย
ตลอดไปมันไม่มีจริง คนเคยพูดที่สุดก็ทิ้งไป รู้ดี